ผมเป็นคนไทย ผมเป็นข้าราชการไทย ถึงแม้ว่าจะจบปริญญาตรีปริญญาโท นะครับผมพูดได้ภาษาอังกฤษ แต่ผมพูดภาษาไทย ไปประชุมต่างประเทศไม่รู้กี่ประเทศผมไม่เคยพูดภาษาอังกฤษเลย เจอฝรั่งจะ Hey nice to meet you มาโนสวัสดีครับยินดีได้รู้จักคุณ
เออ
มันก็ไอ้เฮียนี่พูดอะไรวะนะครับผมก็ใส่ภาษาไทยเลย มันก็เลยบอกเอ้ย เจอผมนี่ต้องมีล่ามประกบ ปัญหาของมันไม่ใช่ปัญหาของผม
อืม
คือผมมองอย่างนี้ครับ อะไรที่เราจะไปค้าขายเนี่ยถ้าเป็นทูตพาณิชย์อะไรท่านต้องเก่งภาษาอังกฤษเข้าไปพูดเขาเพราะเราจะไปค้าขายเขาแต่ผมเป็นข้าราชการ เป็นผู้บัญชาการสันติบาลเป็นผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติด
เทือง เทือง
เขาต้องมาอาศัยเรา ในการที่จะยันยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านไม่ให้เข้าผ่านประเทศไทยไหลไปประเทศเขา
แล้วไอ้ ข้าก็มาเล่ากันที่
เพราะนั้นถ้ามาหาผมท่านก็ต้องเอาล่ามมาด้วย
จริงในเชิงเนี่ย
นะครับมาเจอผมเจอผมก็ยกมือไหว้สวัสดีครับ
อยากไปสมัยก่อน ก็มันอยู่บ้านต้องลงมาข้างล่าง
ยินดีได้รู้จักนะเดี๋ยวเรามาทำงานร่วมกัน นะฮะเขาก็มีความเกรงใจเรา กับประเทศหนึ่งเป็นมหาอำนาจเลยนะครับเขาก็มีทุนมาให้ประเทศไทย ผมก็บอกว่าท่านไม่ต้องเอาเงินมาให้ข้าราชการตำรวจผมอะ ประเทศไทยถึงแม้จะเป็นประเทศเล็กและยากจนแต่มีความจริงใจจะทำงานร่วมกับคุณ คุณไม่ต้องมาให้ผมนะครับเพราะว่าเงินที่คุณให้ผมเนี่ยกับลูกน้องผมเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยน้อยกว่าที่ผมให้ลูกน้องผมเดือนเดียวผมขู่ไปอย่างนี้แม่นเลยให้มากขึ้นเออ <laughs> นะฮะและเราก็คบกันเป็นเพื่อนเขาก็ให้เกียรติเราแม้นั้นเขาก็มองเราเป็น ประเทศที่ล้าหลังนะผม ไม่รู้ผมเป็นคนโตมาตั้งแต่รุ่นผมเนี่ยเดินเดินขบวน เดินขบวน เดินขบวนประท้วงต่างประเทศนะแล้วก็ชั่วโมงภาษาอังกฤษไม่เรียนนะ ชั่วโมงภาษาอังกฤษไม่เรียนนะฮะถือว่าประเทศไทยตั้งมาเป็นประเทศเนี่ยก่อนประเทศเขาอีกนะครับทำไมต้องไปใช้ภาษาเขาอะ ทำไมมึงไม่มาหัดเรียนภาษาไทยบ้างอะ
แบบในหลวงอะที่ว่าไปโดนประเทศไหนโหอะพอท่านพูดว่าอารยธรรมเมืองไทยไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็นแบบนี้ไง
ครับ
ที่ท่านไปประเทศอะไรแล้วพวกนักศึกษา โอ้ท่านอะไรไม่ให้เกียรติท่านอะท่านก็พูด
ไม่รู้ฮะมาคือผมมองว่าไม่รู้เป็นคนอย่างเงี้ย เวลาไปประชุมก็เหมือนกันก็จะมี มี บางท่านเนี่ยเขาจบมาจากต่างประเทศนะพูดภาษาอังกฤษคำไทยคำผมก็ยกมือขออนุญาตครับประชุมที่ประเทศไทยขออนุญาต ใช้ภาษาไทยด้วยเพราะที่ท่านพูดเนี่ยผมฟังไม่รู้เรื่อง ที่จริงฟังรู้เรื่องแต่กวนตีนเข้าไปงั้นแหละ นะฮะคือบางทีเขาก็ติดนะบางคำมันทับศัพท์ไง ถ้าเซเว่นอีเลฟเว่นมันก็ไม่หลบไม่ได้อะไรหลบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ผมไม่ได้ไปผมพยายามจะใช้วัฒนธรรมไทยเท่านั้นเอง เท่าที่เราทำได้นะครับมาผมก็เคยไปแนะนำผู้หลักผู้ใหญ่เวลาฝรั่งมาเนี่ยเขาก็จะด้วยความเคยชินเขาจะ shake hand เราเรายกมือไหว้ก่อนเลยมันก็งงรีบยกมือไหว้ตามทีเราไปนิวซีแลนด์ยังต้องเอาจมูกไปดุนกับมันเลย ฮะ ใช่ป่ะ อ้าวเคยไหมพอเจอกันก็ต้องเอาจมูกไปดุนหน้าผากไปแตะกันอย่างเงี้ยนะมาประเทศไทยเราก็ มีบางประเทศก็ต้องตบอกเงี้ยมาเขาก็จะได้รู้วัฒนธรรมเราไงมาเขาจะเขาก็ต้องมีความเตรียมเขาต้องเตรียมตัวนะฮะแต่ว่า ถ้าเราจะต้องไปง้อเขาต้องไปพึ่งพาเขาก็ใช้ภาษาอังกฤษ ลูกเต้าผมก็เก่งภาษาทุกคน แต่ผมรุ่นผมปล่อยให้ตายไปเถอะมันมีความคิดอย่างเงี้ยนะครับมันก็แก้ไม่ได้แล้วนะครับ ลูกชายคนโตก็จบปริญญาโทปริญญาเอกที่อเมริกานะครับคนสองก็อังกฤษจบโทอังกฤษสองใบคนสามก็ จบโทคนสี่ก็ ไปจบโทอังกฤษ คือจบโทกันอะไรอย่างเงี้ยให้เก่งภาษาต่างประเทศนะครับเพราะเด็กรุ่นใหม่มันไม่ใช่รุ่นเราแล้วนะ
ใช่ใช่
รุ่นเราเนี่ยไอ้รุ่นไปดูขันน้ำต้องขัดด้วยฝอยขัดหม้อสบู่กรดเนี่ยนะครับที่ผมเรียกซันไลเนี่ยอีโนหนูไม่รู้หรอกคือ สบู่กรดเนี่ยมันจะราคาถูกหน่อยสีเหลืองๆไม่มียี่ห้อหวัดดีลูกโชคดีหนูโชคดี มันไม่มียี่ห้อ เขาก็เรียกสบู่กรด สบู่กรดเขาไม่เอามาอาบน้ำแต่ถ้าจะเกรดดีขึ้นหน่อยอะ ขึ้นมาซันไล
สไลด์
ซันไลเนี่ยก็คือสบู่กรดเนี่ยสีเหลืองแต่มียี่ห้อขึ้นมา ยี่ห้อซันไล
ยี่ห้อสไลด์
ไม่ใช่จังไรนะ
สไลด์
ซันไล แล้ว พอไปผสมน้ำหอมเข้าไปหน่อยหนึ่ง ตั้งยี่ห้อว่าตรานกแก้ว
อ่า
ตรานกแก้วห่อด้วยกระดาษสีเขียวนะมีหัวนกแก้วโอ้โหมึงเอ้ยใคร ใครฟอกสบู่ตานกแก้วมาเนี่ยมันเดินผ่านเนี่ยหอมเลยนะมาเนี่ยนะ นี่ถือว่าลูกผู้ดีมีเงินนะเว้ยสบู่ตานกแก้วถ้ารองเท้า ก็ต้องรองเท้าช้างดาว นันยาง
นันยาง
คู่ละสิบสองบาท
อืม
โอ้โห ถ้าใครใส่นันยางช้างดาวเนี่ยเขาเรียกช้างดาวครับมันยี่ห้ออะไรนันยางมั้ยแต่ว่าคนบ้านนอกเขาเรียกช้างดาว ถ้าใครใส่รองเท้าช้างดาวเนี่ยแม่มันสาวไฮโซนะเว้ยหนุ่มไฮโซนะเว้ยรองเท้าหูคีบอะนะครับมา ถ้าไปยี่ห้ออื่นมันใช้เดือนเดียวก็พื้นแฟบแล้ว
เสื้อเสื้อเสื้อกล้ามก็ห่านคู่
นะ เสื้อกล้ามก็ห่านคู่
อ่า
อ่านี่คนรุ่นเดียวกันคุยกันรู้เรื่อง
รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวรุ่นเดียวกัน
คือ
เสื้อกล้ามก็ห่านคู่
ถ้ารองเท้าช้างดาวเนี่ย ซื้อพื้นครั้งเดียวเนี่ยเปลี่ยนหูห้าครั้ง
มันทน
มันจะมีหู
เปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้หูที่ว่าข้างหน้าข้างหน้ารูข้างหลังสองรูอ่ะ
ได้ได้